ความเป็นมาของเบียร์ให้ฟังเว้ยคือเบียร์มันมันเขาว่ากันว่านะมันมันมาตั้งแต่มันมาก่อนเหล้าก่อนก่อนไวน์นะมันมาตั้งแต่สมัย เก้าพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ทุกคนดื่มเบียร์เอาเมาแต่ที่เบลเยียมเขาไม่ได้ดื่มเอาเมาแบบนั้น คือฉันจะวางแบบว่า
ดื่มเอาสังคม
ดื่มเอาสังคมเออฉันจะบอกว่าฉันบ่ได้ข้อออนนะคะเบียร์อยู่นี่คือหาหกเปอร์เซ็นต์นะคะบ่แม่นว่าสามสองเปอร์เซ็นต์คือเบียร์บ้านเฮา
กินเหมือนก้นผู้ชายเวลาผู้ชายอาบน้ำเสร็จใหม่
อีดอกกูบ่เคยดมดากกูไส้
ๆพูดจริง ไม่โม ว้ายมันล่น
จะไปไหนก่อน
จะไปไหนก่อนฝนมันตก
วันนี้เราจะพาไปตลอน ร้านบาร์ไปดูวัฒนธรรมการดื่มเบียร์ของคนเบลเยียม เป็นวัฒนธรรมเขาเอิ่นว่าอย่างไร <laughs> หนักเห็นไหมพยายามที่จะพูดภาษากลางแล้วนะ คือจะบอกว่าเบลเยียมเนี่ยเขามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือเป็นวัฒนธรรมที่เราสองคนสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ก็คือวัฒนธรรมการดื่มเบียร์เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าเบลเยียมเขาดื่มเบียร์ยังไง หรือร้านคาเฟ่ร้านเบียร์มีความสำคัญกับเขายังไงทำไมองค์การยูเนสโกถึง ให้รางวัลหรือว่าการันตีว่าวัฒนธรรมการดื่มเบียร์ของเบลเยียมอ่ะคือ the best ไปกันเลย เดี๋ยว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  รถติดต่ำ
แล้วทำไมได้เดินจูงจักรยานเนี่ย
ให้ฉันปั่นไหมล่ะ แกวิ่งตามโอเคไหม
ปันสีทายทายปัน
บอบอบอ
สิเปียก
หยานลม
ดูสภาพอากาศ
ในลิมเบิร์กอะเนาะแถวที่ฉันอยู่ฉันบอกแล้วหลายคนฉันบอกหลายคนว่าฉันอยู่บ้านนอก ทุกคนอย่าบอกคิดภาพออกบ่ออกว่าบ้านนอกซ้ำไหนที่เตยอยู่บ้านนอกเป็นไหนอ่ะสายกล้องไปดูบ้านนอกอีหลี
อันนี้อันนี้เดินเข้ามากลางเมืองแล้วนะ
อันเนี้ยกำลังจะเข้าไปเซ็นทรัลนะคะ อุ้ยฟังเสียเสียงหัวเราะ ที่บ้านนอกอีหลีอะ เออเบลเยียมมันเป็นประเทศแห่งฝนไงเธอ เดือนเออปีหนึ่งมีสิบสองเดือนใช่ไหมฝนตกไปแล้วสิบเอ็ดค่ะ ฝนตกไปแล้วสิบเอ็ดค่ะ ตกได้แม้กระทั่งหน้าร้อนนะคะ บอกเลย เลือดไหล ใช่
นี่เราต้องเดินอีกนานแค่ไหนเนี่ยมันหนาว
ไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกล เนี่ยถึงโรงเรียนถึง Gemeentehuis แล้วเราก็เลี้ยวขวา ตรงไปอีกประมาณนิดนึงประมาณสองสามสองนาทีเราก็จะถึงแล้ว เนี่ยถ่ายกล้องไป เนี่ย คือเซ็นทรัมนี่คือใจกลางเมืองค่ะ
ไม่มีอะไร
นี่คือใจกลางเมือง Overpelt ที่ฉันอยู่วันนี้มีตลาดด้วยนะคะ คือคืนนี่คือเจอคนเยอะมากเลยนะวันนี้
เยอะเหรอ
นี่เยอะแล้วค่ะปกติมึงจะเจอใครล่ะอากาศหนาวแบบนี้หลายคนบอกว่าเอ้าพี่เตยเวลาถ่ายรูปอยู่ตามเมืองแบบเนี้ย
เอารถสีเหยียบรถสีเหยียบเร็วเร็ว
ทำไม หลายคนบอกว่า อ่า เวลาถ่ายรูปนี้ทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอะไรประมาณในคลิป หนูจ๋าอากาศติดลบ อากาศหนาวปานนี้ไผไม่สิออกมานั่งอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เอ่อ ดูเมนูเบียร์ร้านนี้จะเป็นร้านแรกนะที่เรามานั่ง มันก็ไม่ไกลจากบ้านฉันอะคือถ้าไม่ได้เดินมาแบบวันนี้นะปั่นจักรยานก็ประมาณสามนาทีดอก เบียร์ออฟแฟลต
เนี่ยอันเนี้ย
เบียร์เรนฟันอาร์ตไว้
นี่มันเป็นเบียร์สด
มีคัสเตอร์มีเบียร์อย่างเนี้ยอ่านบ่ออก
โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
จะต้องดูแบบเนี้ย
โอเค หลับตาจิ้มมาเลย
มันอันนี้เป็น blond beer อุ้ยโอ้โหเว้ย นี่ไง blond beer
แต่มันเป็นขวด
เอาจะเอาแบบขวดมันสีดินใส่แก้วมาให้อีกตัวค่ะ
อ๋อเหรอเออว่ะจิ้มมาเลยเขาอะไร รูปประกอบด้วยอ่ะ
ใช่ เมนูหลากหลาย
มองไม่ค่อยเห็นรูปเลยแสงมันสะท้อน โอ้
จริง อ่ะ ตอนนี้เราสั่งเบียร์มาสองสองยี่ห้อเนาะ เป็นปาลัมทีแล้วก็เป็นเป็นเบียร์อย่าง คือ
บรูเซอร์ซอส
บรูเซอร์เออ นั่นแหละ คือเบียร์ทั้งสองอันเนี้ยก็เป็นเบียร์ของเบลเยียมนะคะ แล้วก็อยู่ในหมวดเดียวกัน หมวดเดียวกันก็คือมันเป็นเบียร์ blonde เนาะ ก็ต้องบอกว่าไม่ถนัดไม่ถนัดเบียร์ดำนะคะ แต่แต่ถามว่าวันนี้จะสั่งเบียร์ดำมาชิมไหมจะสั่งมาชิม อย่างปาลัมเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์วะ ขวดเนี้ยห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ เพราะว่าเบียร์เบลเยียมอ่ะ
อันนี้หกเปอร์เซ็นต์ของบรูชนะ
ใช่เบียร์เบลเยียมอ่ะมีถึงขนาดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแม่งเกือบแม่งอีกแล้วพูดไม่พอเกือบเท่ากับไวน์เลยก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง หอมไหมเนี่ย หอม มันกลิ่นมันหอมๆอ่ะ คือแป๊บนึงเออรสชาติต่างกัน แต่ไม่ได้ขม ไม่ขม เบียร์สองประเภทเนี้ยไม่ขม
มันก็ต่างกันสิอันนึงเบียร์ขวดอันนึงเบียร์สด
เออ อันนี้เบียร์สด แต่อันนี้อร่อยกว่าแกว่าไหนอร่อยกว่า
ฉันชอบคอยชอบเบียร์สด
เออ ก็ถือว่าโอเค อันเนี้ยถ้าสิบคะแนนนะ อันเนี้ยสำหรับฉันฉันให้เจ็ด อันเนี้ยฉันให้หกจุดห้า
ทำไมอ่ะอันนี้เป็นเบียร์ขึ้นชื่อของบรูชเลยนะ
เหลื่อมๆกันนิดนึง คือฉันไม่ชอบอะทำไมเนี่ย มาตรฐานฉันเบียร์เนี่ยยี่ห้อเนี้ย เท่าที่ค้นประวัติดูอะมันเริ่มจากธุรกิจครอบครัวเล็กๆ ที่เขาทำเบียร์ดื่มกันเองก็คือ
อันนี้ก็ธุรกิจครอบครัวเหมือนกันมันก็ครอบครัวทุกเบียร์ตั้งแหละที่เนี่ย
เออก็ครอบครัวเหมือนกัน คือตั้งแต่สมัยสงครามโลก นี่ฉันจะเล่าความเป็นมาของเบียร์เบียร์ให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขโมยเบียร์ก่อน
ฉันจะเล่าความเป็นมาของเบียร์ให้ฟังเว้ย คือเบียร์มันมันเขาว่ากันว่านะ มันมันมาตั้งแต่มันมาก่อนเหล้าก่อนก่อนไวน์อีกนะ มันมาตั้งแต่สมัย เก้าพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลนี่ดูมีความรู้
ข้อมูลจากไหน
วิกิพีเดีย
โอเค
ดูไม่ดูเป็นคนคนหาข้อมูลดูเป็นคนความรู้อ่ะไม่ต้องพูดทุกคนไปหาข้อมูลเองกันได้เนาะแต่เบียร์เบลเยียมอะรู้ไหมว่าทำไมเบียร์ที่เบลเยียมถึงถูกกว่าน้ำเปล่า คือฉันไปเจอข้อมูลหนึ่งไว้แกคือเขาบอกว่าสมัยเมื่อประมาณห้าหกร้อยปีหรือหลายร้อยปีนี่แหละฉันจำไม่ได้ปีพศเขาบอกว่ามันมีโรคระบาดคือทุกที่มันจะมีโรคระบาดหมดแหละแต่ทีเนี้ยน้ำอ่ะน้ำดื่มอ่ะมันไม่สะอาดเว้ยเพราะว่ามันเกิดโรคระบาดแกรู้ไหมว่ารัฐรัฐบาลประเทศเบลเยียมแก้ปัญหายังไง นางแก้ปัญหาโดยการนางออกมาบอกประชาชนว่างั้นถ้าน้ำไม่สะอาดก็ไม่ต้องดื่มน้ำทุกคนมาดื่มเบียร์เบียร์มันสะอาดมันฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนางบอกก็น่าจะเป็นที่กรรมวิธีในการทำเพราะการทำเบียร์มันจะต้องต้มก่อนถูกไหมแล้วมันจะต้องหมัก
ไม่เขาไม่รู้ อืมต้มฆ่าเชื้อ
หมักด้วยยีสต์รู้จักยีสต์ไหมคะยีสต์ที่เขาทำพวกขนมปังอะไรแล้วก็หมักด้วยยีสต์ก่อนมันก็คือตัวยีสต์เนี่ยจะเป็นการเคยไหมว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปในตัวเนี่ยแก้ปัญหาดีน้ำน้ำน้ำไม่สะอาดใช่ไหมงั้นก็ไม่ต้องดื่มน้ำค่ะดื่มเบียร์เนี่ย แล้วก็
แต่ที่ไหนได้ถ้าคุณต้มน้ำมันก็สะอาดแล้ว
อืม หลอนเราต้องคิดถึงห้าหกร้อยปีที่แล้วด้วยนะเออและทีเนี้ยเดี๋ยวจะเล่า
อ๋อเหรอ ห้าหกร้อยปีเลยเหรอ
ไม่ประมาณห้าร้อยปีฉันจำได้แต่ฉันจำไม่ได้ว่า
มันเกี่ยวอะไรกับสงครามอ่ะ
เออแล้วพูดมั่วกันไปหมดเลยกูกับมึงเนี่ย
อืมโมเมียน
บาร์สมัยก่อนนะมันก็ต้องมีสงครามอยู่แล้วป่ะล่าอาณานิคม
อุ้ยสมัยก่อนมันก็มีสงครามเอออ๋อใช่ อ๋อจริง อุ้ยโป๊ะ
ขอเล่าเล่าวันนี้ได้ไหมเล่าเอ่อ วัฒนธรรมการดื่มเบียร์ เดี๋ยวขอเมาส์มอยเรื่องวัฒนธรรมการดื่มเบียร์แกช่วยฉายกล้องไปรอบๆร้านเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ฉายกล้องไป เดี๋ยวจะเมาส์มอย คือที่ที่ฉันพูดว่าตอนต้นคลิปที่บอกว่าองค์การยูเนสโกอ่ะให้เอ่อการันตีอ่ะหรือให้รางวัลฉันจำไม่ค่อยได้กับกับกับวัฒนธรรมการดื่มเบียร์เบลเยียมเป็นมรดกโลกอ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้จกตานะคะฉันไม่ได้จกตาคือเรื่องของเรื่องคือถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะเวลาเราไปเจอกันสังสรรค์ถูกต้องไหมเราจะต้องดื่มแล้วเราดื่มเอาเมานึกภาพปะทุกคนดื่มเบียร์เอาเมาแต่ที่เบลเยียมเขาไม่ได้ดื่มเอาเมาแบบนั้นคือฉันจะวางแบบว่า
ดื่มเอาสังคม
ดื่มเอาสังคมเออแล้วคือสมัยก่อนอะเวลาที่คนย้ายบ้านหรือว่าไม่มีเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยไม่รู้จักใครเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมมันแตกต่างกันบ้านเราเนี่ยจะรู้จักกันท้ายบ้านทั้งทั้งหมู่บ้านแต่ที่นี่ไม่ใช่ไงเขาอยู่ใครอยู่มันแต่ถ้าอยากมีเพื่อนอะเขาจะมาที่เบียร์เว้ยร้านเบียร์ทุกๆหมู่บ้านมันจะมีคาเฟ่เรียกว่า stamcafé stamcafé ก็คือมันจะเป็นแบบทุกคนจะต้องมารวมตัวกันที่นี่มาพบปะสังสรรค์มาตั้งวงนินทาว่าเพื่อนชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะวิลูกอีนั่นบ้างลูกอีนั่นลูกอันนั้นติดละได้ข่าวว่าวันนี้จะไปล่าแม่มดนะอะไรแบบเนี้ยนั่นเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขา
อ๋อ
นั่นแหละมาชุมนุมกันที่นี่ทีนี้จะสังเกตได้ว่ามันก็มันก็จะมีแต่คนหน้าเดิมๆทุกคนจะรู้จักกันหมดเลยรู้จักกันหมด
แล้วไอ้คนที่หน้าใหม่เดินเข้ามาเมื่อกี้นี่ล่ะ
เหมือนเราอะเราอะฉันฉันกับนางหนุ่ยเดินเข้ามาค่ะทุกคนแบบโฟกัสแบบ
พอเขาเห็นนั่งลงปุ๊บเขาพากันเดินออก
ก็แล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาของฉัน
เหี้ยละ
นั่นแหละเขาก็เลยมองว่าเออมันเป็นการวัฒนธรรมถ้าเป็นบ้านเราอะถ้าเราจะอยากมีเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แค่ไปตลาดมันเนาะไปตามเวทีหมอลำไปตลาดอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่เบลเยียมอะเขาก็จะมาที่ stamcafé แบบนี้เพราะว่าทุกๆทุกๆหมู่บ้านอะจะมี stamcafé เป็นคาเฟ่แบบ มาบางคนมาดื่มแค่แก้วสองแก้วเขาก็กลับไปนอนอะไรแบบนี้ไม่เหมือนบ้านเราอีดอกไม่หมดลังกูไม่กลับไม่อ้วกกูไม่กลับเนี่ยมันต่างกัน
เอาดื่ม
มีแหง แกเก็บเล็กๆน้อยๆไว้เวลาที่มาแกไปแบบไปนั่งไปนั่งร้านเหล้าร้านเบียร์อย่างเงี้ยแล้วแกไม่รู้ว่าแกจะสั่งเบียร์อะไรเพราะแกไม่มีความรู้แล้วภาษาไม่มีภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาดัตช์หมดเลยทีเนี้ยมันจะมีเทคนิคง่ายๆก็คือการสั่งเบียร์แบบทุกๆเบียร์มันจะมีเบียร์สดแต่แต่ละร้านจะไม่ไม่ไม่เป็นยี่ห้อเดียวกันอาจจะเป็น Carlsberg
เขาเรียกว่า house beer
เออ house beer มันจะเป็น Carlsberg บ้างมันจะเป็น Jupiler แล้วแต่แต่คนที่นี่จะเรียกว่า pintje ถ้าแกไม่รู้ว่าแกจะกินเบียร์อะไรแกพูดแค่ว่า pintje แล้วมันจะมี house beer ที่เป็นเบียร์สดอยู่แล้วเขาก็จะเอามา
อืม
เดี๋ยวฉันจะลองสั่ง
อารมณ์ประมาณว่าแก้วหนึ่งแต่เราก็ลุ้นเอาว่าจะเป็นแบรนด์อะไร
เออ แล้วแล้วบางคนก็ไม่ใช่กลัวฉันออกเสียงไม่ถูกอะพินจง pintje คืออะไรอะแกไม่ต้องออกเสียงก็ได้เว้ยมันจะมีแบบนี้เว้ยแกมองไปที่แบบบาร์เทนเดอร์แกทำแบบเนี้ยหนึ่งเนี้ยไม่ได้หมายความว่าแกจะต้องไปจีบเขานะความหมายแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือไม่บอกว่าเออไปจีบเขาหรือว่าไปขอสัญญาเขาไม่ใช่มันเป็นสัญลักษณ์การสั่งเบียร์ pintje เนี่ย pintje เดี๋ยวถ้า
นี่ไปหาเหตุใส่เขา
อ่าเอ็กซ์เซียอ่า pintje เอ็น เห็นไหมผู้ชายเข้าใจฉันไม่ได้ไม่ได้หมายว่าไม่เข้าใจนะคืออย่างที่ฉันบอกสัญลักษณ์
เรามาลุ้นกัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะได้เบียร์ เราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคาเฟ่เขามี house beer ยี่ห้ออะไรเพราะว่าทุกร้านจะมีเหมือนกับเหมือนบ้านเฮาเนาะบางร้านก็มีมีสุ่มเบียร์สามแม่นบ่
อืม
นังจะวาว นี่ไง ที่นี่เป็นคาสเบิร์ก
ข้าวสวยกันเลยคริสตัน
เออ กูเมาแล้วแล้วกูเมาแล้ว
หน้าแตกเพลง
มันเป็นมุกมันเป็นมุก เดี๋ยวเราก็จะได้แบบเนี้ย กูสิค่อยๆดื่มเลยเด้อกูสิเมื่อ อย่างกูเมาวนกูพาไปหอใจอยู่ห้องตลาดแรกได้เนี่ยแค่
อ๋อชิมแม่ฟอกมันแต่ต้องเยอะเว้ย
แพนว่าจะไปหลายร้าน ทำไมกินเบียร์ไม่เลิกกันนี่ไงดอก ห่วย เดี๋ยวเราจะไปร้านถัดไปกันนะคะ ฝนก็เริ่มจะ เศร้าตกเลยล่ะคิดว่า
วินาคือสวยแท้
สวยมากเลย มันเป็นความจริง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปร้านน้องเควินเจ้าของร้านหล่อบอกต่อด้วยร้านนี้เรารู้จักกันดีตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่ามันใกล้โรงเรียนฉันฉันเลิกโรงเรียนแล้วฉันก็สิมานั่งร้านนี้ตลอดเลยร้านน้องเควิน เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ Overpelt Centrum ดื่มเบียร์ไปแก้วหนึ่งเนาะแก้วแก้วครึ่งลิ้นเริ่มรัว เพราะว่าฉันจะฉันจะบอกว่าฉันบ่ได้ข้อออนนะคะเบียร์อยู่นี่คือหาหกเปอร์เซ็นต์นะคะบ่แม่นว่าสามสองเปอร์เซ็นต์คือเบียร์บ้านเฮานะคะบอกเลยจิบปากจิบคอน่าตบมากเลยผู้หญิงคนนี้ นี่ค่ะร้านน้องเควินเดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องไปร้านน้องเควินอยู่ตรงเซ็นทรัล เห็นปะเห็นร้านน้อง
กลับกล้องสิ
<laughs> จอดรถไปมองนี่ละลอกน้ำ สามสองสองหนึ่ง
ห้าห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้เรามาถึงร้านน้องเควินแล้วร้านนี้จะตั้งอยู่ตรง Overpelt Centrum ตรงข้ามกันกับลานคนเมือง นะคะ ตรงข้ามกันกับเอ่อ Gemeentehuis หรือว่าที่ว่าการอำเภอนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยจะนั่งข้างนอกได้สบาย แต่ตอนนี้มันหนาวฝนตกเราไปข้าง
ร้านนี้ สวยแต่ข้างนอกนะอุ้ย
กินอย่างดีวะ
หลับตาจิ้มเลยได้ไหม
จิ้มเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ คืออะไรอ่ะ
เบียร์บลอนด์
โอเค
ได้อยู่เอานั่นแหละ
รับผิดชอบเอานี่แหละ โอเค
กับฟินเชอร์นะ
เดี๋ยวเรามาเราเรามาดูกัน ไม่รู้หรอกว่ามัน
เบียร์อะไรตัวนี้
บลูที่จิ้มเจอไง ที่จิ้มเจออ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อเบียร์ที่จิ้ม
อร่อยอ่ะ มันมีรสชาติ รสชาติเข้มข้นกว่า กว่าสองยี่ห้อที่ดื่มมา
เอางินเบียร์นี่เนาะ
น้องเป็นคนที่ไหนคะ
ภาษาไทยอะไรนะ
รินค่ะ
เอาริน
โอ้ยยินเป็นวะ คนบ้านเดียวกันเนี่ยนี่
เทแรงๆว้ายมันล่น
ผู้หอยกูได้แรงๆหน่อย
พี่ตัว ขายหนามากเลยอายป่ะนี่ ดูดข้างๆคุณทำอะไร
เบียร์หก ยันจะของร้านดา
เอ้ย
อันนี้คือเบียร์อะไรอ่ะอันนี้คือเบียร์อะไร
มองแรงอยู่ ไม่รู้มันเป็นบรอนซ์เหมือนกัน
มึงฉันจะบอกว่าประเทศเบลเยียมมีเบียร์มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชนิด ซึ่งวันนี้ฉันบอกเออยี่ห้อ
ยี่ห้อไม่ใช่ชนิด
มีมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ยี่ห้อแล้วฉันจะบอกว่าวันนี้ฉันไม่สามารถ ฉันไม่สามารถพาพวกเธอชมว่าฉันจะสามารถน่าจะไม่ถึงสิบยี่ห้อมั้งวันนี้คือมันเมาอีดอกแต่ละแต่ละ แต่ละยี่ห้ออย่างเงี้ย หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขอโทษค่ะเมาก่อนจ้ะฉันจะหอดบานแต่ผัวฉันสิดามือเด็กฉันเมา
ไหนออกเสียงหน่อยสิตัวนี้
อันนี้อร่อย อ่านว่าอะไร ครีมเบอร์กิมเบอร์เกน
เนี่ย
ภาษาอังกฤษสุดเลย
ครีมเบสคัน
ภาษาอังกฤษได้มีที่กวกเสียงเลย ไหนขอชิมยี่ห้อนี้ดูนะคะเดี๋ยวชิมยี่ห้อนี้ก่อน
มันมีแต่บอร์ดนะยี่ห้ออันเนี้ยเพราะว่ามันมันเหี่ยเมื่อกี้มันเหี่ย
อืม รุหล่นไหมล่ะหกปะล่ะ
โอ้โหหล่น โปะ
อันนี้สตรองกว่า อันนี้อันนี้เข้มกว่า แต่อันนี้จะเบากว่า
วันนี้ วันนี้เราต้องเว่าภาษากลางเนาะ
ฉันพยายามที่จะพูดภาษากลางแล้วฉันพยายามให้ถึงที่สุดแล้วทุกคนถ้าฉันเวลาฉันพูดแล้วฉันตกราวอ่ะให้ให้ทุกคนเข้าใจว่าฉันพยายามแล้วนี่คือความพยายามทั้งหมดทั้งมวลที่ฉันที่ฉันตั้งใจแล้วมึงจะซุ่มยังซุ่มซุ่มซุ่มทำไม เนี่ยกูว่าตากล้องกูเมาแล้วกูว่า
เนียน มันหนาว มาเล่นเลยเหรอ
เล่นเลยค่ะ
อ่า อ่าสามพยางค์อ่า
สามพยางค์
แปดริ้ว
ฉะเชิงเทรา
เก่ง ลูกอีกลูกอีกมันบอกเพียงอ่าอ่า สองพยางค์อ่า อะไรวะดอยสุเทพ
เชียงใหม่
อืม
เก่ง
อะไร
ใช่ไหมมีมีเจดีย์ภาคอีสาน
เจดีย์ภาคอีสาน
เนี่ยเห็นยังเนี่ย
เขาพนมรุ้ง
เจดีย์อ่ะเจดีย์เจดีย์สีขาวคนศรัทธาพนมเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องความความ
นครพนม นครพนม วี
เอ่อพระเจ้าพระเจ้าอ่าพระเจ้าตากสินมหาราชไปตั้งกองทัพอยู่ที่
จังหวัดตาก
พระเจ้าตากสินมหาราช
จังหวัดกาฬสินธุ์
พระเจ้าตากก็ตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ยอีหนุ่ยเลยระยองเลยระยองลงไป
หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ อ่า
ติดกับระยองลงไปใกล้ๆตราด มีทุเรียน
มีทุเรียนอา จันทบุรี
ถูกต้องพระเจ้าตากไปตั้งกองทัพอยู่กาฬสินธุ์
ความรู้สึกยังตอนนี้เป็นไงบ้าง
ฉันรู้สึกว่าชารู้สึกชา รู้สึกความการพูดฉันมันจะเริ่มช้าลง
เออ
จริงๆ
เดี๋ยวจะอัดคลิปต่อไป
แกฉันโดนไปกี่ยี่ห้อวะหนึ่งสองสาม
เว้ย
สามสี่ยี่ห้อเองแต่มันมันเปอร์เซ็นต์มัน
วันหลังเราไปเที่ยวดีกว่าเนาะ
เอา เบียร์มันแรงฉันบอกเลยฉันเป็นคนจริง เมาจริง อ้วกจริงบอกเลย คือจะบอกว่าที่คลิปของเราอ่ะไม่ค่อยสม่ำเสมอไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ใช่เลยนะ
มันน็อกก่อน
นอกมัน
ครั้งที่แล้วที่ว่าคลิปสั้นเกินไปอ่ะมันไปจบที่ร้าน
มันไปจบที่ร้านเบียร์อีดอกแล้วคือไม่
<laughs> ลืม
ลืมคือที่จริงมันต้องพูดแบบสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะไปดูว่าคลิปหน้าจะพาไปไหนกันอะไรบอกเมา
น็อก
เมาก่อนจ้ะ ว่าท่านจ้ะ
เดี๋ยวจะชิมรสชาติเบียร์ให้ดูนะ
ตาน้องดูเปลือๆนะคะ
ง่วงนอนนอนไม่หลับเมื่อคืนเมื่อคืนนอนไม่หลับ
มีดอก เฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงว่าเบียร์ hop กับบาเล่กับ รส รสชาติต่างกันหมดเลย ถ้าบ้านเฮาบ้านเราจะมีแต่เบียร์ที่หมักจากข้าวไง
ต่างกันบอก บอกยังไงอะความต่าง อืม อันเนี้ยกินกินคล้ายๆกลิ่นปากผู้ชายเวลาผู้ผู้ชายเมาแล้วมาจูบเรา
อีเหี้ยว่าเป็นตาหักแต่ว่า
โอ้
อีหลีนี่แต่มากูลองมึงดู
จินตนาการ
แต่กูลองกินหน้ากูละตาก่อนเนอะ
อันนี้กลิ่นเหมือนก้นผู้ชายเวลาผู้ชายอาบน้ำเสร็จใหม่
อีดอกกูไม่เคยดมดากกูไส้
ๆพูดจริง ไม่โมเม
บอกเรากูไม่อยากยกเลย กูเอากินปากดีกว่า มึงเอากินดากไปเด้อกูเอากินปาก
หรือว่าจีโมอีกรอบ
หนุ่ยหนุ่ยเอา
ไหวไหม
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมง เซ่แล้ว เซ่แล้วเราจะไปเราจะไปร้านต่อไป ซึ่งอยู่ที่เนียเปล ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Overpelt แต่เราจะไปเนียเปลซึ่งมันอยู่ไกลกันประมาณหนึ่งถึงสองกิโลเนี่ยแหละหนึ่งกิโล ซึ่งมันก็คือเปลทุกที่ไม่ว่าจะเป็นเนียเปล Overpelt ก็คือเปลมันก็คือเปลแหละแต่ว่ามันแยกเป็นบ้านเหนือบ้านใต้อะเธอเข้าใจบ่บ้านเหนือเอิ้น Overpelt สิบ้านใต้เอิ้นเนียเปลสินะ โอ้ยลิ้นรั่ว
อ่ะได้พูดแล้ว เมื่อกี้คือร้านอะไร
เมื่อกี้คือร้านฟิตครัวค่ะฟิตครัวค่ะ
ฟิตเตอร์คือ ฟิตเตอร์คืออะไร
คือว่าเป็นร้านเหมือน junk food อะ เป็นไฟทอดของทอด
เขาขายแต่ snack พวกฟาสต์ฟู้ด
ใช่แล้วแล้วไม่แต่ที่นี่คือทำอร่อยด้วยนะมึง
ทำอะไรขึ้นชื่อของฟิตเตอร์คือ
เป็นไฟ
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
เป็นไฟทอดที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนที่อื่นตรงไหนฉันก็ไม่รู้ด้วยกรรมวิธีของเขาเขาทำแต่มันแซ่บอีหลีเด้
ไม่เดี๋ยวจะบอกจะเล่าให้ฟัง
อ่ะบอกมา
การทำเฟรนช์ฟรายที่นี่คือเขาทอดสองครั้งแล้วน้ำมันที่ใช้ทอดเขาผสมไอ้
อ๋อ
ไอ้น้ำมันงัว
น้ำมันหมู
น้ำมันงัว
เฮ้ย
เขาลงไปทอดครั้งแรกก่อน
ไปเห็นยัง
ลงไปทอดครั้งแรกก่อนแล้วเอาขึ้นมาพักพอพักเสร็จแล้วเอาไปทอดครั้งที่สอง มันก็จะอร่อยใช่มันจะกรอบ
มันก็เลยแสบ แต่
กรอบนอกนุ่มใน
ฉันชอบซอสตาต้าโรยด้วยหัวหอมหั่นนะเมืองอร่อยมากปกติเป็นคนที่ไม่กิน ก็กินหัวหอมหอมใหญ่อะหอมใหญ่ถามว่าไซย่ำไซย่ำไซแต่ว่าบ่กินสดไงแต่อยู่เนี่ยเขามาซอยเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็โรยด้วยซอสตาต้าอีกทีนึงแล้วกินคู่กับเฟรนช์ฟราย
อ๋อ
อุ้ย
แต่ไม่ชอบอ่ะมัน
กูเบาเนี่ยมา
มันกรอบเกินแล้วแบบ
ผู้ชายมอง
อะไรคนละเรื่องกับเฟรน
เรื่องก็ไป
ฝ้ายแล้วเนี่ย
แต่ผู้ชายมองนะ ก็เลยเว่า
ขอบ่มักไอ้เฟรนช์ฟรายเอ้ยไม่ชอบไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบเฟรนช์ฟราย
ไม่ใช่ น้องเป็นคนที่ไหนอะ
ไม่ชอบเฟรนช์ฟรายมันบาดปากนะ
ไปดูทีมตัวแดนแล้วกลัว
มันบาดปากเผือนนี่ เผือนเลยไม่ค่อยชอบ
มึงมันก็คือเป็นร้านแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อาหารสิ้นคิดเหมือนกะเพราไข่ดาวบ้านเรา
อาหารที่มันแบบ บ้านเราถ้าบ้านเราไปร้านอาหารตามสั่งคือทัวร์ก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งนี่แหละ
นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะแดกอะไรก็อ่ะ
ฟิตเตอร์ค่ะ
ไปเจอ
มีเดลิเวอรี่ได้ไงบางที่แล้วมีอยู่ทุกมุม
แล้วตามตามเทศกาลด้วยเทศกาลพวกแพรมาพวก
คล้ายๆเซเว่น บ้านเราบ้านเราทุกมุมจะมีเซเว่นแต่ที่นี่คือฟิตเตอร์
ทัวร์ แต่มันอร่อยนะเว้ยทำไปเล่นไปมันอร่อยจริงๆมันแบบ
ไอ ไก่ chicken wing อ่ะเค็มชิบหาย
เออมึงไม่ต้องขอซอสเขาเพิ่มนะมึงเค็มมากมึงไม่ต้องขอเกลือเพิ่มเลย
เค็มชิบหาย
ปรุงมาแล้ว
แล้วสุกไหมไม่สุก
จะถามว่าแดกไหมอ่ะแดก
เด็ก อันไหนไม่สุกก็เขี่ยออก
อร่อย ไส้กรงไส้กรอกอะไรมันจะมีรวมรวมกันอยู่ในนั้นอ่ะแต่ทำตามเทศกาลมันฉันจะชอบกินพี่นิกผัวฉันก็จะบอกว่าอุ้ยที่รักกินบ่อยไม่ได้นะมันอ้วนคนละ บเดเดียวบอกเมียจะของเลย
แล้วไอ้ไอ้ใส่กรอกแดกอ่ะเหมือนเหมือนของไทยมากนะแต่เค็มเค็ม
เค็ม เค็มมาก ส่วนใหญ่ฉันจะสั่งแต่เฟรนช์ฟรายจริงๆฉันไม่สั่งอย่างอื่นเพราะฉันคาดหวังไม่ได้เลย
แล้วคอยบอกกินเฟรนช์ฟรายไง
ฉันกินเฟรนช์ฟรายหมดอร่อย
โอ้โหแล้วพาเดินมาหนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตร ในที่สุดก็มาถึง
มันก็คือเปลวนั่นแหละมันไม่ได้ไกลเลยออก
มันมาแม่มันคนละหมู่บ้าน
เปลวเหนืออันนี้เปลวใต้
หมู่หนึ่งหมู่สองอะไรอย่างนี้เหรอ
เออมามูหนึ่งนี่มามูสอง เมื่อยได้นี่
เหนื่อย
ปกติฉันปั่นจักรยานไงแกมันก็แป๊บเดียวเบเดอาเบก็อยู่นี่
ปั่นได้เหรอจักรยานไม่มีลม
มีลมอีดอกดูสิ
ไม่มีพี่ไปเบิ่งเขาเบิ่งหลักฐานพี่เบิ่งไปที่ทายหลักฐานเลยเขาเบิ่ง อ่ะเรามาโซดาไม่มี
ตอนนี้เราอยู่ เนียเปลนะคะเมื่อกี้เราอยู่ Overpelt แล้วนี้จะมันมันจะมีร้าน
ติดกับโบสถ์เลยนี่
ใช่มันจะมีร้านประจำของเตยที่เตยชอบมาถ้าทุกคนเห็นก็จะชอบติดแฮชแท็กร้านนั้น Dentist Artist
ซูมได้ไหมอ่ะ
ซึ่งได้ร้านที่มาเซลอัมพีปีเตอร์
อ๋อ อ๋อ
ร้านเนี้ยเขาจะไม่เหมือนร้านธรรมดาทั่วไปและไม่ธรรมดาตรงที่เขาจะจำลูกค้าได้อีดอก service โคตรดีซึ่งปกติถ้ามึงคาดหวังเรื่องการ service charge ในประเทศยุโรปอ่ะไม่มีกูบอกเลย ติดลบถ้าเทียบกับไทยนะแต่ที่เนี้ย service โคตรดี
เขาทำด้วยใจ
คือฉันมาครั้งแรกครั้งต่อมาปุ๊บเขาจำชื่อฉันได้เขาทักฉัน
โอ้นี่ไงเขาเขียนสโลแกนไว้
เนี่ย เนี่ยมองเห็น อาซูมดู
ไง Heerlijk genieten
แปลว่า
ไม่รู้
คือบุญแต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแน่นอนเราไปร้านนั้นแต่เราจะเอาไว้เป็นร้านสุดท้ายแต่เราจะไปร้านแรกก่อน
อ๋อเหรอ
ร้านนี้ข้างในสวยอยู่มาเป็นร้อยปี ถ้าพูดถึงบาร์เนียเปลที่อยู่ปกติอะเวลาที่เขาทำคาเฟ่ทำบาร์เขาจะทำใกล้โบสถ์เพราะว่าเวลาคนมานัดเจอกันเขาจะมานัดเจอกันที่โบสถ์
มันซุ่มนะ
เนี่ยตากล้องเริ่มแกงกูแล้วไงอ่ะเดี๋ยวเราไปร้านแรก
ไม่ได้แกงคือร้านนั้นคืออายุห้าพันปี
มั่วอีกแล้ว
ดูสิ มันเป็นสไตล์ไอ้คล้ายๆไอ้เนเธอร์แลนด์เนาะ
ไม่ไปถาม ไม่ไปถามหาความความความรู้หรือว่าความจริงจากคิดถึงตัวบ่มี
แล้วความจริงตัวเองมาจากไหนวิกิพีเดีย
วีบีดี
มันก็ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกจ้ะ
แค่กูทำไม ร้านนี้เป็นร้านที่สามค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านก่อน เอาแล้วตา
แค่นี้แหละ
ตากองกูเมาเลย
เอาไทย
อ่ะ เบียร์นี้เป็นเบียร์คลิกเป็นเบียร์ผู้หญิงอย่างที่บอกว่าเบลเยียมอ่ะมันมีเบียร์มากกว่าพันหกร้อยยี่ห้อ อย่างอันนี้เห็นไหมว่ามันเป็นสีชมพู อันนี้จะอยู่ในหมวดเดียวกันกับ Hoegaarden Rosé ก็คือมันเป็นเบียร์เชอร์รี่ ปกติเบียร์มันจะมีต้องมีผสมพวก hop
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนว่าโป๊ะไหมผมไม่โป๊ะค่ะเชอรี่จริง
ไม่โปกู ฉันดื่มบ่อยอ่ะมันเป็นเบียร์หมวดเดียวกันกับ Hoegaarden Rosé ก็คือนอกจากวัฒนธรรมการดื่มการดื่มเบียร์ไม่ใช่วัฒนธรรมการดื่มเบียร์ลิ้นกูรั่วแล้วลิ้นกูรั่วแล้ว คือเบลเยียมมีเบียร์หลากหลายชนิด และเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งชนิดในนั้นก็คือมันจะผสมผลไม้ไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่หรือว่าราสเบอร์รี่ถ้าราสเบอร์รี่มันก็มันก็จะเป็นสีม่วงถูกไหมอันนี้เบียร์เชอร์รี่มันก็จะเป็นสีชมพูรสชาติมันก็จะแบบ อ่ะเหมือน Hoegaarden Rosé เลยอ้ายสม สมแห้ง
อีกแก้วหนึ่งไม่ต้องสงสัยนะคืออันเดิมคริสตัลชอบ
นั่นแหละเป็นเบียร์ผู้หญิงผู้หญิงเขาก็จะชอบสั่งเบียร์แบบนี้กิน ถ้าเทียบกับ Hoegaarden Rosé กูบอกเลยว่าถ้ามึงได้ลองเบียร์นี้มึงจะลืม Hoegaarden Rosé ไปเลย Hoegaarden Rosé คืออนุบาลแต่ แต่มันดังเพราะว่ามันมัน มันส่งออกไทยเนาะแล้วไทยไทยรู้จักมากกว่า คนไทยก็เคย
อันนี้คุยกับกล้องหรือว่าคุยกับข่อย
คุยกับแม่สื่อ
คุยกับกล้องสิมาคุยกับข่อยทำไมอ่ะ
กับกล่องก็คุยดื่มอย่างเดียว
เรียนใช่ครับ
เดี๋ยว
อุ้ยสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวชิมนะ
อืม
เบียร์ผู้หญิงเหรอ
เบียร์ผู้หญิงเบียร์ชะนี
อุ้ยอร่อย
แต่สีหน้าไม่ใช่ตอแหล
ใช่มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวไง
หรอ
เบียร์ผสมผลไม้ไงอีดอก แสบบอแสบเนี่ยเฮ้ยเห็ดหนาแน่เนี่ย
แต่
มันเปรี้ยวไง
อร่อย
ตอแหล ตอแหลมากอีดอก
หนึ่งสองสาม
วิธีการดื่มเบียร์ที่ถูกต้อง เราจะไม่มาดื่มแบบนี้นะ ไม่ใช่ มันไม่รู้รสชาติ อันนั้นคือดื่มไวน์วิธีการดื่มเบียร์คืออย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บ้วนในปาก
นัดกูก่อน บอกกูก่อนล่วงหน้า มันต้องดื่มเอารสชาติจริงๆ
อ้วกออกมา อ้วกออกมา
พอละ พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ ตอนเนี้ย สี่โมงเย็น เรารู้สึกว่าอารมณ์เหมือนตอนเราห้าทุ่ม คือเราเมาแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการเบรก วิธีการเบรก ที่ดีที่สุดคือเราต้องสั่งกาแฟ สั่งกาแฟมาดื่มก่อนนะคะ ขั้นเวลา
ต้องอธิบายไหมกาแฟ
เอาเบียร์เอาเบียร์ โฟกัสที่เบียร์เถอะ
มันสั่ง
เพื่อความสางเมาเด้อเธอ